โอ้ยพ้อของดีแล้วจ้ะ นี่พ้อของดี เปิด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 
ปวกเห็ดปวกพี่น้องเห็ดปวก
เปิดจ้ะเห็ดปวกแดง เห็ดปวกแดงจ้ะ ว้าย เอ้ยมองได้มีอีกวะ
ทางพุ่น
ปุ่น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  พี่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  พี่ยาย ขายาวอยู่ตัวละ ว้า ด ดอกหน่อยเพิ่นก็มีได้ยายงามเลยจ้ะ อือ โอ้ย
ป๊าดคือดอกใหญ่แท้
ดอกยางใหญ่เลยจ้ะ
เห็ดไข่ดอกใหญ่ๆจ้า
ไข่จ้ะ โอ้ยงามเนาะ โอ้ยงามงามงาม งามจ้ะ เห็ดผึ้ง อุ้ยขา จ้า ยายสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้ เฮามาเขาป่าเนาะค่ะ เขาป่าแต่เช้ามืดเลยค่ะ
จ้า
มาฮอดป่าประมาณ ตีห้าเนาะค่ะเนาะ
จ้า
แจ้งออกแล้วก็เลยได้มาทักทายพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะ
เข้าป่า เช้ามืดเด้อค่ะมื้อนี้
ค่ะ สวัสดีค่ะมื้อนี้เช้าวันที่เท่าใด ยี่สิบเอ็ดเนาะ ยี่สิบเอ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดมื้อนี้มาโซนมหาเนาะค่ะ
จ้า
อำเภอมหาชนะชัยค่ะ ยายพอแล้วค่ะ อุ้ยคนก็หลายเนาะค่ะเนาะกำลังเข้ามากันเต็มเลย เห็ดออกหลายค่ะ
เห็ดไข่จ้า
เห็ดไข่
มื้อนี้เก็บเห็ดรวมเด้อจ้ะ
จ้ะเอาเลยจ้ะยาย โอ้ย
มา สีดอกใหญ่งามๆ
ตูมหนึ่งงามงาม มาเห็ดรวม เป็นเห็ดรวมเนาะค่ะ เห็ดไข่เห็ดก่อเห็ดสารพัดค่ะ เห็ด หนาขาวก็หลายเนาะยายเนาะ
ขาวแป้งจ้า
ขาวแปดโอ้ยหนาขาวปะนะ ขาวแปด หนาแล <laughs> หนาแลมีอยู่ <laughs> โอ้ย งามๆเลยจ้ะ
หน้าแลก็มีหน้าขาวก็มี หน้าแดงก็มีเด้อจ้า
หนาแดง
มื้อนี้มีทุกหน้าจ้า
เอาเลยจ้ะยาย โอ้ดอกหนาดี
เก็บเห็ดรวมจ้า
เห็ดรวมเลือกเอาเลยเนาะยายเนาะ
จ้า
มื้อนี้มาเลือกเอาเลยเด้อค่ะ <laughs> ค่ะ ตัวนี้เก็บมาแน่แล้วเนาะค่ะตั้งแต่เช้ามืดเนาะตอนนี้ทักทายค่ะ ไปเอา
ต่อจ้า
ต่อจ้ะ ตัวนี้
ดอกกำลังเป็นตุ้มๆจ้าโอ่้ย
แน โอ้ ยเคลียร์ลง กำลังตุ่มๆนะยายเนาะ
จ้ะเฮียงคูจ้า
จ้ะ
ไข่จ้า
กอจ้ะ ว้ายงามงามจ้ะ
กอจ้า
โอ้ยขาตันตึกเลยเนาะ
จ้ะ
มายายเห็ดไข่จ้ะ โอ้ยงามงามเลย
ไข่ดอกใหญ่จ้า
งาม โอ้ยคนกระลายเนาะจ้ะ รถเข้ามาเต็มเลยเนาะยายเนาะ
จ้ะ ไปต่อฮะ
ใช่แม่นบ่บ่แม่น
บ่แม่น
ยายมายายยายโอ้ย
ป๊าดคือดอกใหญ่แท้
ดอกยางใหญ่เลยจ้ะ
เห็ดไข่ดอกใหญ่จ้า
ไข่จ้ะ โอ้ ยงามเนาะ
จ้ะ
ว้ายยาย เห็ดผึ้งจ้ะ โอ้ยดอกยังตัวปุติปีอยู่เลย
กำลังขึ้นจ้า
จ้ะ กอจ้ะ จ้ะ ออกเป็นหมู่เลย เอาบ่ล่ะ ได้บ่
ได้ พูนดอกอยู่ในสองดอก
งามเนาะ แจ้งแล้วเนาะยายเนาะ ค่ะ งามเดี๋ยวนะ จ้ะ อุ้ยขา หมูเพิ่นอยู่ไสล่ะ
บนเพิ่นเอาไปแล้วติ
หมูเพิ่นเอาไปบ่ คนหลายเนาะ ดอกนี่ ทำไปทำไปจ้ะ โอ้ งาม จ้ะ นี่เด้ดอกนึงใหญ่ นี่นะนี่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  เอาบ่
ดูหน่อยฮะ
ไป คนหลายหลายเนาะใหญ่
จ้ะ
โอ้ รถจอดเต็มเลยค่ะ เห็ดเพิ่นกำลังออกเนาะ โอ้ยงามงามงาม จ้ะไปอืม โอ้ยขาแม่ มึงขาอือ ถือเหยียบบ่เนาะ
<laughs> ดอกหยอ
ถือเหยียบ
ไต่ใหม่
งามจ้ะเห็ดผึ้ง เต็มตาแล้วจ้ะ ไปรอต่อจ้ะ เห็ดรวม
ดอกไงคะ
ย่างขามไปตรงสามคนล่ะ
<laughs> ยังบ่เห็นเธออยู่
เป็นเห็ดเรา เออ งามจ้ะ โอ้ยพ้อของดีแล้วจ้ะ ว้ายพ้อของดีพ้อของดี เปิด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 
ปวกเห็ดปวกพี่น้องเห็ดปวก
เปิดจ้ะเห็ดปวกแดง เห็ดปวกแดงจ้ะ ว้าย เอ้ยมองได้มีอีกวะ
ทางพุ่น
ปุ่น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  พี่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  พี่ใหญ่ เปิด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  เปิดเปิดเปิด มีปะ เปิดก่อนเนาะ เจ้าดอก
โอ้ยดอก ปวกแดงพี่น้องปวกแดงมาแล้วบัดนี้
งามเลยจ้ะปลูกแดงจ้ะ มาแล้ว มาแล้วหาหมู่ไปก่อนเนาะ จิ้มเลยจ้ะยาย ส่ำนี้ก็มีแฮงแล้วจ้ะเฮา <laughs> ปีนี้กำลังได้บายเด้อจ้ะอุ้ยขายาวอยู่ตัวละ ปาด ดอกน้อยเพิ่นก็มีได้ยาย เอาเอาจังได
แม่นเด้อ
เพิ่งเพิ่งได้งานติ
เพิ่งได้งาน <laughs> บ่ได้งานโดนพี่น้อง
เอ้
นี
ยงามๆจ้ะ
่
งามๆเลยจ้ะ อือ เอามีแห้งจ้ะมีแห้ง
บาย
<laughs> เดี๋ยวบายแล้วมีแห้ง กำหนึ่ง กำลังออกเนาะยายเนาะ กำลังเริ่มออกเลยจ้ะ อุ้ยเห็ดรวมเฮาก็บ่น้อยเนาะ อ้าย งาม
สิเต็มตาแล้วจ้า
ๆ จ้ะ เพิ่งจ้ะ
อุ้ย
โอ้ย
<laughs> หลุดซ้ำ
อุ้ยหัวหลุด
มือไปสูน เอาไป
ซองเบิ่งยายมีบ่
เห็นบ่มี เอาไปเก็บไปแจกเบิด
หอยไปเคลียร์จ้ะ เคลียร์เห็ด
พี่น้องก็หลายหลาย
หลายคักเนาะจ้ะ รถจอดเต็มเลยออกมา มันไผมันมาเนาะ เข้ามาก็มีออกไปก็มีเนาะ
สิ สิจะอวยกลับไปเด้อจ้ะ
จ้ะ
พี่น้องหลายอวยกลับค่ะ โอ้
โอ้ยค่ะ
ทานใหญ่พี่น้อง ดอกใหญ่
สิได้กลับแล้วเนาะค่ะ มา ยาย ผลงานเฮา มาแต่เช้ามืดแล้วค่ะ
จ้ะ
ประมาณตีห้าเนาะเฮาเข้าป่า ตีห้ากว่าๆค่ะสิแจ้งแล้วอุ้ยมาเฮ็ด
หมานอยู่จ้า
ให้จำแหน่อุ้ย <laughs> เห็ดปลวกแดงจ้ะ เห็ดรวมเห็ดปลวกแดงเนาะ
จ้าหมานอยู่ค่ะมื้อนี้
มาอยู่ค่ะคลิปนี้ก็สิได้ลาไปก่อนเนาะค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามเป็นกำลังใจช่องอีสานสะออนเดย์ในเด้อค่ะขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามเนาะค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ